เปิดฤดูกาลปีนี้นะคะ คณะหมอลำศิลปินภูไท จัดใหญ่จัดเต็มอีหลีมูเจ้าค่ะนะฮะสำหรับแค่เพลงเดียวนะคะ แค่โชว์เดียวนะคะ ลงทุนเกือบล้านนะพี่เจ้า โอ้โห บอกตรงๆเลยนะคะ คุณพอวี่ปีนี้ทำถึงมากๆทำถึงอีหลีบุเจ้าค่ะ บอกตรงๆนะฮะเพลงเปิดปีนี้นะ โอ้โห บุเจ้าเอ้ยนะฮะสำหรับการลงทุนของปีนี้เนาะอ่าสามร้อยสามสิบกว่าชุดในเพลงเดียว ในโชว์เดียวบุเจ้าค่ะนะฮะยังบ่รวมอุปกรณ์นะคะ ยังไม่รวมอุปกรณ์เด้อบุเจ้าค่ะเก้าแสนกว่าแล้วค่ะนะฮะรอติดตามรอชมเบิงนะคะสำหรับแฟนคลับศิลปินภูไท ผู้ใดแฟนคลับน้องคอปเตอร์คือกันนะฮะผู้ใดมักหมอลำผู้ใดอยากเบิงพลาดบ่ได้บุเจ้าค่ะจัดใหญ่อลังการงานสร้างบุเจ้าเอ้ยนะฮะบ่เชื่อนะคะ ถ้าผู้ใดไม่เชื่อนะคะ โทรไปถามลุงพงษ์นะ <laughs> เวอร์วังจริงๆ บอกเลยบุเจ้าขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อกลับไปตามเบิงนะคะ วันที่หนึ่งตุลาคม เปิดวงศิลปินภูไทค่ะ